ฮะ
ใช่ละ
เฮ้ยอะไรอะเมาส์
เคลียร์ใจหน่อย
มาไม่บอกอีกแล้วว่าเฮ้ยทำไมมาไม่พูดอะ
เคลียร์ใจหน่อย
ทำไมมาไม่บอกอะเมาส์แล้วนี่ห้องกูแล้วนะกูซื้อต่อมึงแล้วนะคอนโดห้องเนี้ยชื่อกูคนเดียวทำไมไม่ขอก่อนนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel mousenatcha นะครับว่ายไม่ได้เหรอ
มึงดูว่าอะไรตลอด
ห้ามว่ายนานเหรอลูก เช้านี้นะครับผมเปิด Facebook นะปกติผมก็ชอบเปิด Facebook เล่นอะแล้วก็หนูได้ยินข่าวยัง
ได้ยินละ
ตกใจไปหรอก
ที่นิกกี้บอกว่าจะตัดพี่ตัดน้องไง
ผมยังไม่ได้คุยกับมันเลยนะอยู่ดีก็แบบว่าเห็นข่าวเลยแล้วผมก็คอปส่งให้นิกกี้ดูนะเท่าที่รู้คือเขาไปออกรายการแฉ ใช่ไหมเขาไปออกรายการแฉแล้วเขาก็ไปพูดในรายการแฉว่าเขาจะตัดพี่ตัดน้องเขาจะไม่เอาแม่แล้ว
<laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่เอาเมาส์ไปแล้วยอดเขาตก
เกี่ยวอะวะ
ก็ลองไปถามมาสิ
ผมว่าไม่เกี่ยวนะคือนิกกี้มันบอกว่าไม่ว่าคลิปอะไรก็ตามอย่าเอารูปไอ้เมาส์ขึ้นปก <laughs> ถ้าเอารูปไอ้เมาส์ขึ้นปกยอดมันจะตกแต่กูเห็นคลิปมึงเป็น10คลิปเลยไม่เห็นจะมีรูปกูเลย
<laughs>
<laughs> ยอดมึงก็ไม่เห็นขึ้นเลย
ก็ตกทั้ง10 คลิป
<laughs> เลยอยากจะบอกว่ามันเกี่ยวเหรอวะใช่ป่ะคืออย่างนี้นี่คือมันออกแนวแบบลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองมา <laughs> ใช่ป่ะวันนี้ผมจะนัดกับเขาจะนัดเอาจริงๆก็คือนัดเคลียร์ใจอะ ว่า
เคลียร์ใจอ่ะ
ตกลงมึงยังไงวะ อยู่ดีมึงก็พูดโดยที่เขาก็ไม่ได้บอกเราด้วยไงไม่ได้บอกแม่ด้วยว่า
ตัดแม
<laughs> ตัด่แม่ตัดน้องอะไรเงี้ย
เนี่ยนะ แม่ที่เลี้ยงมา30 กว่าปีเนี่ยนะ
ไม่ตัดแม่นี่คือเรื่องไอ้นี่ นักเล่นหุ้นไอ้นั่น <laughs> อีกเรื่องนึง
<laughs> แต่ว่าน้องก็ว่ามันก็มีตู่ๆมาตั้งแต่ตอนนั้นกลับเมาแล้วเหมือนกันแหละ
<laughs> คือคุณนิกกี้นะผมจะบอกให้ว่าเขาเป็นพี่ชายที่ดีมากนะ FC ทุกคนนะที่แบบดูอยู่นะเขาเป็นพี่ชายที่แบบว่าช่วยผมทุกเรื่องช่วงที่ผมแบบลำบากช่วงนั้นนะที่ผู้จัดการผมเสียเขาก็ดึงผมมาทำ YouTube ผมก็เลยได้มาทำ YouTube อยู่ทุกวันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเขาเป็นคนแบบชี้นำแล้วก็ดึงผมมาทำแล้วก็
เป็นคนดึงมันขึ้นมาจากหลุมอ่ะ
ใช่แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยคือเขาก็จะชวนผมไปถ่ายชวนผมไปถ่ายคอลแลบด้วยบ่อยๆมีอะไรก็ให้ผมไปถ่ายด้วยแต่ว่าเหมือนช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่เรียกกูเลย <laughs> คงจะเป็นที่เขาคือเขาคิดเอาเองว่าถ้ามีผมอะ ยอดมันจะตกแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามแต่กูว่าไม่น่าใช่ละอันเนี้ยไอ้นี่คือข่าว นี่ข่าวนิกกี้พูดจริงทำจริงไม่เอาแล้วน้องชายให้โอกาสมาเยอะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ดูตัวเต็มหรอกว่าเขาสัมภาษณ์อะไรไปบ้างแต่ว่ารู้คร่าวๆแค่ว่ามีคนมาคอมเมนต์ใน YouTube ผมว่าเฮ้ยนิกกี้มันตัดพี่ตัดน้องกับเมาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่ามีเพื่อนของอามาก็ส่งมาถามอามาเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเดี๋ยวอยากจะให้ไปเคลียร์ใจว่าตกลงมึงยังไงวะใช่ไหม
ใช่
ตกลงมึงจะไม่เอาแม่แล้ว
ไม่เอากูแล้ว
ไม่ให้เงินเดือนแม่แล้วมึงซื้อบ้านใหม่แล้วมึงก็จะไปอยู่ของมึงแล้ว ไม่ยุ่งกับครอบครัวแล้วหรือยังไง อ่ะเดี๋ยวไปหานิกกี้เลยนะ
อืม ใช่
เราสองคนจะถูกตัดหางโดนแบนไม่ให้ถ่ายช่องนิกกี้หรือว่าช่องน้องก้อยด้วยหรือเปล่า
เอาอย่างนี้นะ ถ้าพี่นิกกี้เขาตัดนี่ เท่ากับรายการก่อก้อยของพี่เมาหายไปแล้วนะ
ใช่พังไปเลยรายการ
<laughs>
แห่งความหวังกูพังไปแล้วเพราะว่ารายการเกาะก้อยนี่คือเป็นรายการที่ทำให้ช่องผมเนี่ยมีคนดูคนติดตามเยอะแล้วก็มียอดวิวเยอะมาก
ใช่
เนาะโอเค เดี๋ยวไปถ่ายกันที่คอนโดครับไปเคลียร์ใจกันว่าไอ้คุณนิกกี้เนี่ยมึงยังไงวะ
เคลียร์ใจอ่ะ
เคลียร์ใจเลย
ไป
ฮะ
ใช่ละ
เฮ้ยอะไรอะเมาส์
เคลียร์ใจหน่อย
มาไม่บอกอีกแล้วว่าเฮ้ยทำไมมาไม่พูดอะ
เคลียร์ใจหน่อย
ทำไมมาไม่บอกอะเมาส์แล้วนี่ห้องกูแล้วนะกูซื้อต่อมึงแล้วนะคอนโดห้องเนี้ยชื่อกูคนเดียวทำไมไม่ขอก่อนนะ
ฮะ ไม่ก็นี่ไงเห็นข่าวตอนเช้าไงแล้วคุณ
โอ้โห อะไรอะ
ไม่มีโทรมาบอกเลยอะว่าแบบว่า
อะไรโทรมาบอกอะไร
ก็คุณจะตัดพี่ตัดน้องจะตัดแม่ออกจากชีวิตคุณก็ไม่มีปรึกษาอะไรกันก่อนเลย
เอ้ากูจะปรึกษาทำไมอะเดี๋ยวกูปรึกษามันก็ชวนกูไปลงทุนอีกอะเมา
แค้นอย่างนี้เหรอ
<laughs> เอาหนีไม่เคยกลัวไง กลัว ไปที่เลย คน
คนเขาเชื่อนะ
ไม่แล้ว
เขาเชื่อไง
คือว่าคุณกะแบบว่าไปซื้อบ้านใกล้จะได้อยู่แล้วก็คือไม่ให้แม่อยู่ละไม่เอาละไม่ให้แม่อยู่ละตัดแม่ละ
เฮ้ย ไม่ให้แม่อยู่อะไรถามน้องก้อยดีถ้าแต่แม่ตัดน้องจริงนะถามไอ้เมาส์ดูคอนโดห้องนี้ทองหล่อเนี่ยผมจะยกให้ไอ้เมาส์ด้วยซ้ำจริงเปล่าห้องนี้ผมจะยกให้ไอ้เมาส์ด้วยซ้ำ
ใช่ ห้องนี้เลยเพราะว่าคุณนิกกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปอยู่บ้านแล้วแล้วก็มึงก็มาอยู่ห้องนี้สิ
ตัดแม่ได้ไงรถอะกูก็จะซื้อให้แม่ใหม่ด้วยซ้ำแต่ไม่ค่อยอยากเล่นทางกตัญญูละ
มึงเล่นทางกตัญญูมา 30 ปีแล้วไง
ไม่เอาไม่อยากเล่นทาง
เป็นยังไงพอเล่นทางกตัญญู
ไม่ใช่กูแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเรามันต้องแบบว่าเล่นลูกกตัญญูอ่ะพิชาสมุทรออกทีวีกันทุกคนวะอะไรเงี้ยกูไม่เห็นมีใครพูดมั่งเลยว่ากูเหี้ยออกทีวีอะไรเงี้ย
แต่ อ๋อเลยลองดูซะหน่อย
ก็เลยลองดูเพราะว่า
แล้วเป็นยังไง
สะใจว่ะคนด่า
ทัวร์ลง
สะใจ
ขึ้นหน้าหนึ่ง
ใช่กูสะใจไง
ขึ้นหน้าหนึ่ง Facebook กันนะกูดูอะ
ใช่แล้วคนด่ากูเต็มกูสะใจมาก
เยอะสะใจเลย
ใช่ใช่ใช่
คือแบบคนสรรเสริญเยินยอนี่คือมึง
ไม่มีอยู่จริงเคยมีอยู่ช่วงคนชมเยอะแล้วแล้วพอคนชมเยอะเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราดังมันทำให้เรารู้สึกว่าคนรักมันทำให้เรารู้สึกเหิมเกิมแต่พอคนด่าเนี่ย มันทำให้รู้ว่าอ๋อชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้ แต่ถามว่าเครียดไหมไม่เครียดเลยแล้วก็มีความสุขกับตัวเอง
มีความสุข
มีความสุขกับตัวเอง
กูว่ามึงน่าจะไม่เต็มแล้วล่ะกูว่าน่าจะบ้านิดนึงอ่ะ
ไม่กูมีความสุขกับตัวเองเพราะว่า
พอทัวร์ลงแล้วมึงมีความสุขมึงบ้าแล้วกูว่าเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่ได้มีความสุขแต่ก็ไม่ได้ชอบที่คนมาด่าแต่ว่าก็รู้สึกว่านี่คือโลกมนุษย์แต่ไม่ล่ะคนเราทำดีคนก็ชม พอทำเหี้ย คนก็ด่า นี่มันก็คือโลกแห่งความเป็นจริงไง
แต่จริงๆแล้วผมจะบอกให้นะว่าอย่างที่บอกว่านิกกี้เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากรักแม่รักพี่รักน้องมาก
ก็คือชีวิตจริงไงถามว่าทิ้งไหมมันก็ไม่ทิ้งแล้วมันก็รักอยู่แล้วแต่พอตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าไอ้เมาส์ดีขึ้นปีที่แล้วเนี่ยเมาส์เขามาถ่ายเกาะก้อยบ่อย
ใช่
แล้วเราก็พูดกับเมาส์ตรงๆว่าเฮ้ยเชื่อกูเถอะมึงอ่ะต้องไปดิ้นรนของมึงแล้วเพราะว่ากระแสกูอ่ะก็ไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนกูเคยมานะกูก็พูดตรงๆอ่ะกูก็ไม่ได้แบบว่าสร้างภาพอะไรเมื่อก่อนกูเคยมาเมื่อก่อนล้านวิวนี่เซ็งนะ
เซ็งละ
เมื่อก่อนวันหนึ่งได้ล้านหนึ่งเนี่ยช้าว่ะ
โอ้ช้าแล้วช้าแล้ว
ช้าว่ะแต่มันก็ดีเพราะว่าทำให้เรารู้ว่ามีขึ้นมีลงเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วพอเราแบบลงตอนเนี้ยกูยอมรับนะว่ากูลงนะ ขาลงของกูนะแต่ว่ากูก็ไม่ได้ลำบากแต่มันก็คือขาลงของกูแต่กูก็ยังอยู่ได้มันทำให้กูรู้สึกว่ากูได้มาคุยกับตัวเอง ทบทวนตัวเองคิดอะไรใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมาแบบว่าสมน้ำหน้ากูได้เลยสมน้ำหน้าได้เลยแต่ว่าชีวิตกูไม่ลำบากถามว่าเซ็งไหมก็มีเซ็งแต่ว่าทำให้ตัวเองรู้สึกมึงเข้าใจป่ะ
เข้าใจโลกมากขึ้น
เข้าใจโลกมากขึ้นใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบางทีแบบว่าไอ้เหี้ยมีแต่คนอวยมีแต่คนอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูจะทำอะไรก็ได้วะ เพราะว่าไอ้เหี้ย FC กูเยอะอะไรเงี้ย แต่พอโดนด่าเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยโลกแห่งความเป็นจริงมันก็ เป็นอย่างนี้
ไม่มันคือมันมีคนมาเม้นเยอะมากเลยเว้ยคือตอนแรกอะที่ผมแบบว่า
ผมอะไรไอ้ที่ทำห่างเหินไอ้สัตว์พอกูจะทิ้งหน่อยผม
ไม่ผมคือผมคุย FC ไม่ได้คุยกับว่าผมกับคุณ
อ๋อนึกว่าคุยกับกูผมไอ้เหี้ยอยู่กับมาตั้งแต่เด็กไอ้เหี้ยพอกูจะทิ้งหน่อยโอ้ผม
ไม่คุย FC ว่าผมอะเพิ่งได้เห็นข่าวเนี่ยตอนเช้าแล้วก็เมื่อวานอะมีคนมาเม้นว่า
คนเยอะเลยคนคิดว่า
ใช่มาเม้นใน YouTube เยอะ
นักข่าวโทรมาหาเลย ขอสัมภาษณ์เรื่องนี้
แบบว่า นิกกี้จะทิ้งก็ไม่เป็นไรนะเราก็สู้ๆนะเอ้ยยังไงวะแล้วพอเห็นข่าวเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาล่ะก็เลยเนี่ยมาคุยกับคุณนิกกี้หมดนะ
ขอบคุณ FC ด้วยนะครับมีหลายคนนะเป็นห่วงกูแล้วก็มาบอกผมว่าเฮ้ยไม่สมควรนะเว้ยอย่าไปพูดเล่นอะไรเงี้ยคนอื่นเขาด่าคือคนอื่นเขาด่าจริงๆอ่ะกูไม่ได้สนใจนะแล้วก็คนชมอ่ะมันก็เบื่อ
<laughs> เบื่อคนชม โอ้โหมึงมาถึงขั้นนี้แล้วเบื่อคนชมคนชมเยอะเกินอยากให้คนตำหนิบ้าง
ไอ้พอคนตำหนิกูก็สะใจไงกูก็สะใจป่ะ <laughs> ด่ากูนี่คือโลกของความเป็นจริงไงเข้าใจป่ะพอใครขึ้นก็เยินยอ ใครลง
<laughs>
มึงก็ซ้ำเติมกูสะใจ
แล้วที่มึงบอกว่าไม่ให้ไอ้เมาส์มาออกแล้วเพราะว่าไอ้เมาส์มาออกทุกทีนี่คือยอดตกทุกทียอดตกทุกคลิปเลย
จริง
<laughs> กูว่าไม่น่าเกี่ยวนะ
คือมันไม่เกี่ยว
คลิปไม่มีกูก็ไม่เกี่ยวนะ
เอามึงซ้ำเติมกูเหรอ ซ้ำเติมกูป่ะ
<laughs> ไม่กูว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวไง่
ไม มันไม่ได้เกี่ยวคือตอนนี้ไอ้เหี้ยถามว่าคนดูน้อยไหมมันก็ไม่ได้น้อยเหี้ยบางที Facebook อ่ะวันหนึ่งคนดู 3-4 ล้าน แต่กูขี้เกียจมาโม้ไง
ไม่ก็ทำไปเถอะ
กู
ผมคิดว่านะทำไปเถอะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงผมเลยชีวิตก็ไม่ได้ลำบากแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งกูไม่ได้เล่นการพนันน่ะ ยังไงกูไม่หมดแล้วผมพูดตามตรงนะ
<laughs> นู่น ติดนี่อ่ะ
วันนี้อายุ32ถ้าผมไม่เล่นการพนันนะชีวิตนี้ผมไม่ลำบากแล้วผมการันตีได้เลยผมไม่ลำบากเงินผมอาจจะมีไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดกูขายทุกอย่างที่กูมีเนี่ยแล้วกูกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันกูไปกินร้านพี่แมนทุกวันเนี่ย
ไม่ลำบาก <laughs>
กูอยู่ได้ยันตายแล้วมึงก็เอาเงินที่เหลือของกูเนี่ยไปให้ ลูกให้แม่ให้เหี้ยอะไรเอากูพูดตามตรง
เออ
กูพูดตามตรงถูกไหมล่ะตอนนี้กูมาคิดว่าทำไมคนเรามันต้องแบบว่ากูกตัญญูมากวะกูอภิชาตบุตรมากวะ
ไม่แต่จริงๆมึงเป็นคนกตัญญูจริงๆนะถ้ากูพูดตรงๆนะมึงกตัญญูจริงๆ
ใช่แต่ว่ากูก็แค่คิดว่าขนาดกูนะกตัญญูมากนะกูรักน้องรักแม่มากนะแล้วกูแค่แบบว่าพูดแบบกูอยากลองเชิงคนอ่ะกูอยากลองเชิงคนอ่ะ
แค่ทีเดียวอะ คุณใส่กันยับเลยเหรอ
โอ้โหใส่ยับดิแต่กูสะใจ
ใส่ยับเลยเหรอ
กูสะใจก็ด่ากูหมดอ่ะมีแบบหลายคนเป็นห่วงว่างานศพกูจะไม่มีคนอะไรเงี้ย
<laughs>
กูดีใจ กูพูดแล้วกูไม่อยากมีคน เอามึงเชื่อกูไหมล่ะ
เหรอมีคนพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็หลายคนก็บอกว่ากูอ่ะเพื่อนทิ้งหมดแล้วทุกคนยังอยู่กับกูเหมือนเดิมแต่ว่ากูไม่อยู่กับใครแต่คนมาคิดว่าไอ้กูเหี้ยมากเพราะว่าเพื่อนในวงการกูหายหมดแล้วกูบอกตามตรงเลยจริงๆอ่ะกูไม่อยู่กับใครเองคือตอนนี้ที่ผมอ่ะก็มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับเพื่อนสมัยมัธยมมีความสุขเวลากูได้ไปตีกอล์ฟ
ไม่
กับเพื่อนกูอะไรเงี้ย
บอกว่าไม่เล่นการพนันเมื่อวานไปตีกอล์ฟได้มาเท่าไหร่นะ
2,400 เอาไม่แต่ 2,400 กูไม่เก็บเองแล้วนะกูก็ไปจ่ายค่ากินฟรีให้เพื่อน
อ๋อจ่ายให้เพื่อน
แล้วก็เหลือทิปกี่บาทกูก็ให้แคดดี้หมด
ให้แคดดี้หมด
กูไม่ได้เก็บเองสักบาทนึง
ก็คือให้เพื่อนที่เขาเสียให้คุณนะ
กูเบื่อกูบอกตามตรงนะตอนนี้กูเบื่อ
ไม่แต่คือเอาจริงๆอ่ะในโลกแห่งความจริงนะคนที่มันหมั่นไส้คุณอ่ะมันก็มี
หมั่นไส้กูอ่ะหมั่นไส้ได้แต่มึงไม่ต้องห่วงเลยกูไม่ลำบากเพราะกูเห็นไอ้พวกที่หมั่นไส้กูแล้วด่ากูกูสะใจนะเว้ยไม่ต้องการให้ใครมาชมทุกวันนี้นะกูอ่ะมีความสุขกับการที่กูอ่ะบางวันกูมีงานบางวันกูไม่มีงานกูไม่มีงานความสุขของกูก็เล่นกับหมาขอโทษนะครับผมไปทำงานเนี่ยไม่ได้ถามค่าตัวนะงานไหนกูอยากทำกูทำค่าตัวกี่บาทกูก็ไม่ได้สนนะ
เขาให้เท่าไหร่ก็เอา
เวลาไปออกรายการให้เพื่อนดารานะ YouTube นะกูไม่เก็บเงินใครสักบาทเพราะว่ากูแค่อยากทำสิ่งที่กูอยากทำ
อยากทำ
แล้วกูแค่อยากลองดูว่าพูดคำเนี้ยคนด่ากูไหมคนก็ด่าก็ไปตามสิ่งที่กูคิด
เพื่อนของแม่สปอยยังโทรถามเลยนะ
เยอะเยอะพ่อน้องก้อยก็โทรมาน้องก้อยว่าทำไมผมทิ้งแม่ทิ้งน้องอะไรเงี้ย เยอะเลย
มีคนแบบว่าคิดจริงเยอะนะแต่ว่าก็เคลียร์เนาะเคลียร์นะว่าเรื่องนี้มันพูดกันเล่นๆนะใช่ไหมล่ะคุณพูดเล่นใช่ไหมล่ะ
พูดจริง
เอ้าตกลงมึงยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยร้องไห้ไปเนี่ย
อ่ะไม่ร้อง
กูไม่ได้แบบพูดเวอร์นะกูรักมึงมากกว่าตัวกูเองด้วยซ้ำนะผมรักแม่มากกว่าตัวผมเองด้วยซ้ำนะ
คือจริงๆแล้วนิกกี้เขาเป็นคนดีมากทุกคนเขาเป็นคนดีมากคือไม่ได้อวยนะตั้งแต่เกิดมารู้จักกับนิกกี้มา30 31 ปีเนี่ยเขาเป็นคนดีมากเป็นคนกตัญญูมาก
เกิดมาเนี่ยไม่เคยโกงใครนะแล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบใครนะถ้าไม่เชื่อไปถามไอ้ลุงหัวล้านได้
ลุงหัวล้านนี่หมอปลา
ก็บอย <laughs> ถามกูบอยว่ารักกูขนาดไหน ไอ้เหี้ยได้ข่าวมีเงินแล้วไม่มาเอานาฬิกาคืนเลยนะ
ฮะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน
ได้ข่าวมีเงินแล้วแม่ไปไถนาฬิกาคืน
เขาน่ารักถึงขนาดว่าตอนที่ผมซื้อรถอะซื้อรถเบนซ์ของโกบอยอะเงินผมไม่พอ ผมก็เลยเอานาฬิกาไปจำนำให้คุณนิกกี้ก่อนแล้วนิกกี้ให้เงินก้อนมาให้เยอะกว่ามูลค่านาฬิกาอีกเพื่อไปซื้อรถนี่ทุกคนลองคิดดูนะว่าเขาใจดีกับน้องขนาดไหนเอาน้องมา
กูซื้อกองทุนให้มึงไปด้วยนะล้านหนึ่ง
ใช่เขาน่ารักมากนะ
คนเราอ่ะมันคือไม่ต้องดูคนที่ข้างในหรอกมันดูคนที่แบบภายนอกพอพูดอะไรเงี้ยก็มาด่ากูก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคไอโลมันก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าคนอื่นนะไม่นี่ผมพูดเผื่อดาราคนอื่นนะ ก็ไม่ต้องน้อยใจบางทีแบบว่าคนที่ไปด่าเราอะไรเงี้ยเรามีความสุขกับคนที่เรารักพอไม่ต้องไปน้อยใจแบบโซเชียลเพราะชีวิตจริงก็ไม่มีใครเดินมาด่ากูเลยไอ้นี่ละคุณอะไรก็ไม่มีใครเดินมาด่า
อ๋อนั่นพี่นิกกี้ไม่ทิ้งน้องไม่ทิ้งแม่แล้วใช่ไหมพาไปเลี้ยงข้าวหน่อย
บักห่านี่
น้องก้อย
ตูมตูมตูม
จะถามน้องก้อยว่าข่าวที่คุณนิกกี้เขาบอกว่าจะทิ้งผมทิ้งแม่เนี่ยน้องก้อยคิดว่าเขาจะทิ้งจริงไหม
หนูก็ถามเขาว่า เป็นไรอะ บางทีเขาจะมีแบบภาวะแบบอินดี้
สะใจโลกคำชมอะไรเงี้ยอย่าไปอินกับมันมาก
ไม่ใช่สภาพมึงเครียดมากมึงไปเป็นโจ๊กเกอร์ยิงคนนะ
พูดไปเรื่อยเฮีย
คนเครียดมาก
พูดไปเรื่อยโจ๊กเกอร์เดี๋ยวพาไปกินโจ๊กไก่ก่อน
นั่นแหละ
คืออย่างนี้เขาเป็นคนยังไงรู้ไหม พูดไปเรื่อย คือถ้าให้คำจำกัดความเลยทุกคนเหมือนพูดไปเรื่อยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าให้พูดอย่างเดิมเบื่อก็เลยอยากฉีก
ใช่เบื่อ
แค่นั้น
กูไปแฉทุกครั้งกูต้องบอกว่า
ผมรัก
ผมรักน้อง
แม่
ผมรักแม่แล้วพอกูรักน้องก็ต้องมาเม้นว่าไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเนี่ยนะ spoil น้องมึงเนี่ยนะไอ้เป็นใครอะกูบอกกูทิ้งแม่ทิ้งน้อง
ก็โดนด่า
ด่ากู
ก็เลยเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ทิ้งจริงๆพาไปกินข้าวหน่อย
โอ้ยเปลืองตังค์อีกแล้ว
โอมากาเสะได้ป่ะพี่นิกกี้โอมากาเสะได้ป่ะ
ฮะ
โอมากาเสะได้
โอมากาเสะนะชีวิตจริงกูยังไม่กินเลยนะเมาส์โอมากาเสะ
คือถ้าแบบว่ามื้อปกติจะเดินไป
ไม่กินไม่ไป
ใช่ไหมล่ะ
เออแต่ถ้ากูก็อยากกินได้
แล้วคุณเมา
โอ้โหคูณ2อีกคูณ3อีกวันนี้ค่าข้าว
คือทุกคนเคลียร์กันแล้วนะ FC ทุกคนเคลียร์กันแล้ว
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้โกรธอะไรกันเลย
ไม่คือเคลียร์
ให้เขาเข้าใจว่า
เคลียร์ว่าเข้าใจแล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะถ้าใครที่ไปดูแฉมาแล้วดูคลิปนี้ก็เคลียร์แล้วเนาะ
แล้วก็ไปอุดหนุนนี่ด้วยดรเอวี่
เอาดรเอวี่
ดรเอวี่ เอาก็ไม่ได้ซื้อกูแต่กูรักเขาอะ
รักเขารัก
แต่ว่าไวต้าเอสเขาดีจริง
ใช่คือเขา
ตอนเช้า
คือเขาไม่ได้ซื้อแต่ว่ากูรักเขาก็พูดให้
รักพี่บิ๊กรักพี่พึ่งแล้วก็แกส่งของขวัญมาให้ด้วยนี่
ก็ส่งดรเอวี่มาให้โปรโมทฟรีอีกรอบเลย แกล้งเล่นครับพี่พึ่งแกล้งเล่นครับรักครับ
บ๊ายบายค่ะกด subscribe ช่องพี่เมาด้วยนะ
บ๊ายบายน้องอาร์ตี้
บ๊ายบายคนสวยได้แล้วคนสวยได้แล้ว
บ๊ายบายค่ะ
โอเค